BMW E60 คันนี้นะคะ เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้ค่ะ พอเวลาเครื่องร้อนๆนะรถนิ่งไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง นี่นะคะรถเลขไมล์อยู่ที่ 309,300 โลนะคะ อันนี้ตอนเครื่องเย็นนะคะ น้องขับได้ปกติแล้ว ไม่เกี่ยวกับเย็นหรือร้อนแล้วตอนนี้เพราะว่าแก้ไขเสร็จแล้ว เอาง่ายๆค่ะ ตอนแรกที่เข้ามานะคะ พอเครื่องร้อนๆปุ๊บ คือขับออกไปลูกค้าก็แจ้งตามนี้เลยค่ะว่า ขับออกไปตอนแรกก็รถก็ถอยใช้งานได้ปกตินะคะ แต่พอขับไปสักพักนะคะ สักพักใหญ่พอเครื่องเริ่มร้อนอย่างเงี้ยค่ะ รถก็เริ่มมีอาการที่ ถอยหลังไม่ได้แล้ว เดี๋ยวอันนี้เดินหน้าปกติให้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าเราแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ตอนนี้ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูอยู่นะจ๊ะ รถหายเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนตัวโซเลนอยด์เกียร์ กรองเกียร์ น้ำมันเกียร์นะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้นะคะ ให้เครื่องมันร้อน แล้วเดี๋ยวเรามาขับให้ดูอีกทีว่าแก้ไขแล้วจริงๆนะจ๊ะ หลังจากสตาร์ทมาได้พักหนึ่งแล้วนะคะ เครื่องร้อนแล้วล่ะ โอเคค่ะ นี่ รถถอยได้ปกติแล้วนะคะ เอาแค่นี้แหละ เอาเป็นว่ารู้อะว่าถอยได้แน่ๆ เพราะตอนแรกอะคือแค่ลูกค้าขับไปข้างนอกค่ะ แล้วก็กลับมาจะถอยเข้าบ้าน ถอยไม่ได้ แค่นั้นเลย อันนี้จบแล้ว เรียบร้อย ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเข้าใช้บริการก็เรียนเชิญที่ NN Workshop นะคะ สามารถโทรมาสอบถามนัดคิวก่อนได้เลยค่ะ